6 โมงเช้าของวันใหม่ เป็นการตื่นที่ฝืนความรู้สึกไม่น้อย กับอากาศหนาวๆในเดือนมกราคม นับเป็นวันที่ 3 และเป็นวันสุดท้าย ที่ผมจะอยู่ที่ทาคายามะ ผมเก็บของแล้วเอากระเป๋าไปเก็บที่โรงจอดจักรยานตามที่เจ้าของโฮสเทลบอก และการไปชมแนวเทือกเขาเจแปนแอลป์ คือจุดหมายหนึ่งที่อยากจะไปเห็นกับตาตัวเองสักครั้งในวันนี้ หากพูดถึงทาคายามะ หลายคนคงนึกถึงเมืองโบราณ แต่ที่นี่ยังมีอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่ไม่ควรพลาด ก็คือการนั่งกระเช้าดูวิวมุมสูง Shinhotaka Ropeway อีกหนึ่งจุดหมายที่ไม่ควรพลาดหากแวะมาทาคายามะ นั่นทำให้ผมต้องรีบตื่นแต่เช้าเพื่อให้ทันขึ้นรถรอบแรก วิวระหว่างทางสวยมาก ช่วงที่ผมไปเป็นปลายมกราคม ซึ่งทั้งสองข้างทางเต็มไปด้วยเทือกเขาที่มีหิมะปกคลุมตลอดเส้นทาง ระหว่างทางก็จะมีนักท่องเที่ยวขึ้นลงตามป้ายต่างๆตลอด เพราะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่มีสกีรีสอร์ทให้นักสกีไปเล่นกันอยู่หลายที่ หลังจากนั้นไม่นานเราก็มาถึงป้าย Shinhotaka Ropeway ขึ้นบันไดไปชั้น 1 จะเป็นร้านขายของฝาก ส่วนชั้น 2 จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วโรปเวย์ พอถึงชั้น 2 เราต้องไปแลกตั๋วก่อนเพื่อที่จะขึ้นไปยังโรปเวย์
洗手间的人。
Excuse me. Sharing the Thank you.
โรปเวย์ของที่นี่จะเป็น 2 ส่วนคือ โรปเวย์หมายเลข 1 และหมายเลข 2 ช่วงที่มาเป็นช่วงฤดูหนาว โรปเวย์จะเริ่มวิ่งรอบแรกตอน 9 โมงตรง
参拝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 。いらっしゃいませ。横3列になりました。並びくださいませ。いらっしゃいませ。
上は2段に分かれてる。
いただいてお乗りくださいませ。
手に取っていただいてお乗りくださいませ。
こそ中部山岳国立公園 Shinhotaka Ropeway にお越しくださいまして誠にありがとうございます。3171メートルで結び、その高低差は1035メートルあり、高低差において日本で一番
กระเช้าช่วงที่ 1 จะเป็นแบบชั้นเดียว ในระหว่างกระเช้าขึ้นตลอดระยะทาง จะมีเจ้าหน้าที่บรรยายไปเรื่อยๆ ด้วยภาษาญี่ปุ่น ผมก็ฟังไม่ออกเหมือนกัน
指定されております。
ใช้เวลาไม่นานก็ถึงสถานีชิราคาบาเดระ ซึ่งอยู่ที่ความสูง 1,300 เมตร
หนาวไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เนาะ คนเยอะมาก ส่วนมากจะเป็นทัวร์ไต้หวัน ตรงนี้น่าจะมีออนเซ็นนะครับ
ในระหว่างทางที่รอขึ้นกระเช้าช่วงที่ 2 ที่สถานีชิราคาบาเดระ ก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจให้แวะเที่ยวกัน อย่างเช่น สวนกลางแจ้ง สวนยามาโนะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ และบ่อน้ำพุร้อนออนเซ็นแบบแช่เท้า ให้แช่เท้าผ่อนคลายกันแบบฟรีๆ ผมลองเอามือจุ่มๆดู มันช่วยคลายความหนาวให้มือดีมาก แต่หลังจากนั้นมันจะหนาวมากขึ้นเพราะว่ามือเปียก กระเช้าช่วงที่ 2 เป็นกระเช้าลอยฟ้า 2 ชั้น เรียกว่ากระเช้ากอนโดล่า ที่ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของภูมิภาคชุบุแห่งดินแดนอาทิตย์อุทัย เป็นกระเช้า 2 ชั้นแห่งแรกของประเทศญี่ปุ่น และที่สำคัญมีอยู่แค่ 4 ที่ทั่วโลกเท่านั้น เข้ามาในตัวอาคารก็ยังมีร้านอาหาร และมีกระดานเช็คอิน มีเตาผิงไฟอุ่นๆที่คลายความหนาวได้ ผมเพิ่งรู้ว่าคนไทยมาที่นี่เยอะพอสมควร เราจะขึ้นไปยังโรปเวย์หมายเลข 2 ไปยังสถานีที่มีชื่อว่า นิชิโฮตาเกะกุจิ บนยอดเขาที่ความสูง 2,156 เมตร
ชั้น 2
พอถึงแล้วเราจะเดินขึ้นบันไดเพื่อไปยังดาดฟ้าต่อ แต่ผมเดินหลงเข้าไปในร้านขายของตามผู้หญิงเสื้อสีชมพู พอรู้ตัวเลยเดินออกมาขึ้นบันไดต่อ นอกจากนี้ข้างบนยังมีไอติมขายด้วยนะ เติมความหนาวหนักเข้าไปอีก ก้าวแรกที่เดินออกจากประตูไปยังจุดชมวิวบนดาดฟ้า มองไปด้านหน้าผมต้องถึงกับตะลึงกับวิวพาโนรามาของแนวเทือกเขาเจแปนแอลป์ ที่มีหิมะนุ่มฟูฉาบย้อมทิวเขาให้เป็นสีขาว เหมือนอยู่ในเมืองเทพนิยาย ดูสวยงามแปลกตา แม้ว่าบนนี้จะหนาวเย็นถึง-6 องศา ก็ไม่อาจหยุดผมให้เดินชมวิวรอบๆได้ ดูมุมไหนก็สวยไปหมด คุ้มค่ามากที่ได้มาเห็น สวยสมดังคำว่าหลังคาญี่ปุ่น ทาโกยากิ ในขณะนั้นก็มีเด็กกำลังร้องอยากกินทาโกยากิ ทำให้ผมรู้สึกหิวข้าวเหมือนกัน ชั้นดาดฟ้าหรือลานระเบียงชมวิว สามารถชมวิวได้เกือบรอบทิศทาง เมื่อมองออกไปด้านนอกจะเห็นถึงความสวยงามอลังการของเทือกเขาเจแปนแอลป์ได้เป็นอย่างดี เหมือนจะมีกล้องให้ลองส่อง ลองไปเล่นดู ส่องตั้งนาน มองไม่เห็นอะไรเลย เพิ่งรู้ว่ามันเป็นกล้องปลอมใช้จริงไม่ได้ ใกล้ถึงตอนเที่ยง ผมเลยลองลงไปหาอะไรกิน ก่อนออกเดินไปเล่นข้างนอก หลังกินข้าวแล้วเราจะไปเดินป่าหิมะด้านนอกกัน คนเรามักจะคิดว่ามีอยู่ไม่กี่ที่ที่เราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ ซึ่งก็คือบ้าน ห้องนอน หรือสถานที่ที่เราคุ้นเคย แต่สำหรับผม โลกใบนี้ทำให้เราค้นพบตัวตนจริงๆของเราที่ชอบเดินทางไปเรื่อยๆ ในที่ต่างๆ เหมือนได้พาตัวเองไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งที่ไม่ต้องแบกรับกับความคาดหวัง หรือความกดดันใดๆจากใคร เหมือนได้ลืมทุกอย่างที่เราเคยมี หรือเราเคยเป็น เที่ยวแบบง่ายๆ ตามใจเรา หลงทางบ้าง ไปผิดทางบ้าง บางทีเส้นทางที่เราไปผิด อาจจะนำทางเราไปพบกับจุดที่สวยงามที่เราไม่เคยเห็นก็เป็นไปได้ โดยที่เราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะไปอยู่จุดตรงนั้นได้ ซึ่งในแต่ละที่ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ มีกลิ่นอายของตัวเอง รอให้เราไปค้นหาอยู่ เราเองก็เคยดูจากภาพถ่ายคนอื่น แล้วจินตนาการถึงสถานที่นั้นตาม แต่สุดท้ายแล้วคำบอกเล่าเป็นหมื่นๆ ก็ไม่สามารถบรรยายได้ครบเท่ากับการไปสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้ง
それでは発車いたします。大変お待たせいたしました。それでは標高2156メートル、終点西穂高口駅を後にいたしまして、再び鍋板高原へと下ってまいります。約7分間ご乗車です。各鉄道通
การเดินทางลงได้ความรู้สึกที่แตกต่างกว่าตอนขึ้น ด้วยบรรยากาศที่มีแต่หมอกปกคลุม กระแสลมที่พัดเข้ามา ทำให้เรามองไม่เห็นอะไรเลย เวลากระเช้าไหลลง ดูจากเสียงผู้คนรอบๆ ก็สร้างความตื่นเต้นได้ไม่น้อย
めったに姿を見せてはくれませんが、この辺りに生息しております主な動物は、ウサギやキツネ、テン、オコジョ、タヌキ、そしてニホンカモシカやツキノワグマなどです。大型すれ違いです。第1号鉄道を通過します。
Thank you. Thank you. I got it, I got it. Fuck. Oh, cool. 高山。
はい、高山、はい、高山。はい。はい、
Thank you.
しました。はい、ありがとうございます。はい、すみません。
あ、はい。
Thank you.
ありがとう。はい。
การเที่ยวคนเดียวได้สอนผมหลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือ เราต้องเปิดใจกว้าง สัมผัสกับโลกที่เป็นอยู่ ไม่ใช่โลกที่เราต้องการจะให้เป็น สนุกกับสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวในแบบที่มันควรจะเป็น เห็นในสิ่งที่โลกอยากให้คุณเห็น See where the world takes you, and it is for me countless times.